คันคันมันขึ้นไปมอง
โอ้ ย
คนน่ะฮะ
อันเทิงเทิงมองเฮาพาไปแม่เปียก
โอ้ ยของดีนะคะ
คอยว่า
พี่น้องพี่น้องจี จี พี่น้องพี่น้อง เอาเห็ดเอาเห็ดจ้า โอ้ข่อยนี่ใครก็มาแอบอยู่นี่ ใครหน้าเขียว เถาบ่เพิ่น เถาบ่จ้าเถาบ่ เอาบ่อะไรบ่ มึงเห็ดอะไร เห็ดอะไรว้าว เห็ดละโงกจ้า เอิ้นดีแต่เด้อโอ้ยมันสอนพี่น้อง ค่อยๆดึงโอ้ย โอ้ยดอกไงปะ พี่น้อง โอ้ก็จะไปทางเถา เห็ดเกลือจ้ะเห็ดเกลือ โอ้ โอ้ เห็ดนกยุง ดอกเดียว เขาอยู่ในหลุม คนกันเลยบ่เห็นเขาพี่น้องเขาเสียวจังเลยเขาว่าเสียวมือแต่ เออ เอา เอาจังเลยจ้ะ เออ อู้ดอกงามพี่น้อง มีเห็ดหลายพี่น้อง นี่ดอกงาม หนึ่ง หมานอีกแล้วหมานอีกแล้วนะ พี่น้องดอกนี่ โอ้ ดอกนี้อีกนี่ เห็ดไข่เห็ดไข่ เห็ดไข่ก็เห็ดนั่นแหละ เห็ดไข่ก็เห็ดนาเล่ เห็ดนาเล่ เห็ดนาเล่อีกแล้ว ดอกเดียว อือสวน ให้ปิดพอไข่ ไข่อย่างน้อนี่ ละโงกขาวมั้ง โอ้เหลืองพี่น้อง ละโงกเหลืองละโงกเหลืองโมก็สิไปก่อนพี่น้อง เห็ดหน้าแหลงงามงามดอก กำลังงามเลยเป็นหนูเลยพี่น้องเลย อืม อืม โอ้ เป็นหมูเป็นหมู เป็นหมูพี่น้อง อืมเถ่าแท้ นี่ไหม ตัวดอกตุ่มๆ อืมเถ่าแท้พันไอ้หอดเฮียนบนนี่ เถ่านะ เถ่านะจะฮอดบ้านไหม <laughs> อืม ไอเห็ดกับว่าหิวทันหิวเข่าพี่น้อง <laughs> พี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวเอาวางนี่ก่อน เอาขาเอาก่อนเออ มันเนี่ยเก็บเห็ดของแท้เด้อมันกูน่ะ โอ้ย เต็มตาแล้วพักกินเข่าเนี่ยเห็นป่ะ พักกินเข่าเต็มตาแล้วเด้อเนี่ย โอ้มันก็ได้นาเขียวงามเท่าละเนี่ย อันนี้ก็มีนี่สาวนางงามโอ้ขายาว สาวขายาวเข้าดีตัวนี้ เออ เอาสาวนกยูงขายาว
สาวนกยูงน่ะที่เป็นแนวอื่นของข่อยอยู่ทางล่าง
โอ้ คนนี้ก็สีสวยเนาะ สีสวยมากเลยสีเหลืองอันสุคนพี่น้องมาเนี่ย ละโงก หมานหมานสุคน อืม แต่แต่เห็ด หน้าแหลงงามพี่น้อง เห็ดเพิ่งอันนี้ เพิ่งน้ำอ้อยป่ะ เพิ่งหวานนะเพิ่งน้ำอ้อย เห็ดแดงเห็ดแดง อืมเห็ดแดงมันคืองามจะเป็นเนาะ เห็ดกอเห็ดกอ นี่ละ อยากได้ก็อยากได้แบบนี้ละพี่น้อง โอ้เขากำลังเห็น กำลังเห็นเห็ด เห็ดกองามหมด อือฮึ งามงามงาม แดงเห็ดแดง อือพี่น้อง
มาแล้ว
เห็นนะ
งานมันนี้มันบ่ฝนตกกันบ่ล่ะบ่นี่ฝนตกมา
พี่น้อง ก็เอาเห็ดนาแล้วหมองจ้าเนี่ย
เอาฝนตกน้ำไหลลงมาหาเอาก็ยังว่ามันเฮ็ดตาเบียบ่เนี่ยมันล่ะ
โอ้ย <laughs> เดี๋ยว ป้า
คนก็หลงว่าเฮ็ดดอกมองเลย
โอ้ ย
นั่นตกกันน้ำไหลพัดหัวเรา
เออ
เรียกเอา ล่างได้โพดให้น่ะเลียล่างง่าย เออ
จะอยากหัวจ้ะ
เก็บเอา
เห็ดนาแล้วยังเต็มปลาอยู่ละ
เอออะไรเป็นเจ้าอย่างเงือกเอาเป็นเจ้าอย่างเงือกกูก็ว่ามันเฮ็ดเบียร์
หมอหลอกๆอยู่วะ
เดี๋ยวมาอันละกะกากอยู่นี่
บูเต็มตาซ้ำย้ายหน่อยพุ่น ฮะ พุ่นไป ไปบูพี่น้อง
เป็นมุมเลยคุณ
ว่าอยู่เดี๋ยวมากูก็ว่าเฮ็ดตาเบียร์ว่ะ
ป้าพี่น้อง อือแม่นหมดนี่ ป้าเต็มตาเต็มปลาอีหลีพี่น้องเอ้ย
แต่บ่ยังพอที่เราเหมือนได้หนิมันว่ามัน
โอ้ยมึงนั่นล่ะ ดอกงามๆซะล่ะ อือดอกสีงามๆเนาะ มึงนั่นล่ะเขาหมุนอยู่พี่ <laughs> อันอยู่มึงได้มุนพับ
ยางไว้น้ำบวกใหม่
อากาตาอยู่ไส
โอ้
แน่ปัญหามันนั่นหา
ล่ะฮะนี่
จากกระตาอยู่พุ่น
มันออก
อืมก็บ่ไปเอากระตา
ข้าจะมาถ่ายเนาะ อืม
ขอย่างขึ้นไปพ้นนั่นว่าหั่นนี่เฮ็ดไข่หกดอก
โอ้ยเห็ดน้ำสิมีก็มีคักมีเน่เนาะ
มันอยู่หม้อง
มึงเปียวกระตาก่อน
คนที่ว่าเฮ็ดน่ะแหละคือบ่ออก
ป้าดพี่น้องเลยเห็นปะ บู๊ แต่ละคนบาทนี่ล้นตา
มันแห้งได้บ่ว่าหันน่ะ
อืม โอ้ยหนาของอุตส่าห์เลี้ยงเห็ดงามๆมันก็สิมุนแล้วนี่ เห็ดก็
มันแห้ง
เอาไปหน่อยอะ ข้อยเลี้ยงเห็ดงามๆแล้วเห็ดข่อยก็สิเป็นอย่างใด <laughs> ว่าอันพวกนี้มาทับที่หลังนี่แหม่ต้นหาหมองหมดวะนี่ โอ้เป็นเดี๋ยวจะไปเบิ่งตอนล่างแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยงามคัก อืมพี่น้อง อันซ้อนเห็ดท่านี่ บุ้ย เอาน้ำกันได้เต็มตาสุคนบัดนี่ ออกดูปลาจังสิเขาก็บ่หมองอยู่กับไข่อยู่ <laughs> เมื่อกี้เนี่ยโอ้สุดยอดความหมองเลย เห็ดไข่หน้าเขียวจ้า หน้าแลนี่ไหมงามคักเนาะปูดไปนั่งเพียงเลย โอ้
สี่บ่ได้อีกบ่ได้อีกสี่เฮ็ดไข่นี่มันเน่าเปียกฝน
ยโยมกันนั่นบ่ บ้าน
ไอ้มันถือฝน
บุ
มันตกจากโพนก็มี
้ย
<laughs> ฝนเตะ
หมอนาหมองคักแต่ละคนน่ะเพิ่นยังบ่หมองทำเขาจะของอยู่
ยื่นลงมาเลย เออ
ของหนูหมองก็หมู <laughs> เอาเฮ็ดทานไงซะบ่นั่น
หมองน้ำกันละกัน
เฮ็ดทาน
มีเบิดทานน้อยทานใหญ่
อืมทานใหญ่เก่าบ่
อืม
อืม เฮ็ดเกลือสองอันพี่น้อย เฮ็ดเกลือ แกงแซ่บเด้อจ้าว่าเอาแล้วละโงกใหญ่ไม่หน่อยอ้ายหมานเต็มตาสู่คนพี่น้อง อู้ เต็มตาเต็มตาจ้าตาสู่คนพี่น้องเอ้ย บุ้ย
คันมันขึ้นไปมองกันเทิงเทิงมองเฮา
ตัวน่ะฮะ
บุ้
พาไปแม่เปียก
ยของแท้ของแท้เด้อเนาะกลับไปไป
ว่าบ่มีบ่มีหมองใส่เลย
เด้อเมียเด้อบาทนี่เด้
กลับบ้านกลับบ้าน
อได้เต็มตาละสิเมียแล้ว
สุดตามถนนคนขี่กัน
กลับบ้านนะคะทุกคนขอบคุณทุกการรับชม
วางเอ้ยมาเด้อเมีย จะบ่มาเสียใจไปแม่ที่หนู
ขอบคุณทุกการรับชมทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามจ้าบ๊ายบาย
อยู่ให้อีกระบาด